สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญแปลกอีกเหมือนเคย จะนำมาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้รับชมกัน ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ทางช่องก็จะมีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมตลอดไป ก็มาพบกับเหรียญแปลกนะครับ เหรียญชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่สิบนะครับ เหรียญนี้มีช่องหนึ่งนะครับ ประกาศรับซื้อเหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับ มันแปลกยังไงเขาถึงประกาศรับซื้อเหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับ ผมก็สังเกตนะครับ สังเกต สังเกตดู ดูคลิป แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้เขานะครับ ก็ดูไป มันก็มาตรงกับเหรียญของตัวเอง เหรียญนี้พอดีนะครับ เหรียญนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เหรียญที่ได้ชมในคลิป ช่องช่องหนึ่งที่ประกาศรับซื้อ ก็ตรงกับเหรียญนี้พอดี ตรงยังไง มันมีความหนาครับ มีความหนาผิดปกตินะครับ มีความหนาผิดปกติ มีความหนาผิดปกตินะครับ ก็ไม่ได้เอาเหรียญ เอ่อ มาเปรียบเทียบดูนะครับ แต่ดูแค่นี้ก็พอแล้วครับ เดี๋ยวจะดูน้ำหนักนะครับ ดูน้ำหนักก็รู้ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะเท่าไหร่นะครับ เป็นความหนา แล้วจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับหกจุด เอ้ย สามจุดหกสาม นะครับ สามจุดหกสาม นะครับ ตัวที่ดูในคลิปที่เขาประกาศรับซื้อเหรียญนั้น สามจุดหกสอง นะครับ มันก็อาจจะเป็นที่ตาชั่งก็ได้นะครับ อาจจะเท่ากันเหมือนกันนี่แหละนะครับ เนี่ย ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ขึ้นขึ้นลงลง สามจุดหกสอง สามจุดหกสาม นะครับ เหรียญที่เขาประกาศรับซื้อแม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติด เหรียญนี้ดูแม่เหล็กจะดูดติดไหมนะครับ ความหนาก็ดูแล้ว น้ำหนักก็ดูแล้วแม่เหล็ก แม่เหล็กดูดติด นะครับ แม่เหล็กดูดติดเหรียญนี้นะครับเขาประกาศรับซื้อเหรียญละ ห้าพัน บาท นะครับเขาอยากได้มาก นะครับก็เลยดีใจ ดีใจเขาซื้อจริงไหมเนาะเขาซื้อจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ ทำคลิปวิดีโอ ส่งไปให้เขาประเมินราคา นะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะประเมินหรือไม่ประเมินหรือวันไหนเขาจะอ่านคลิปวันไหนเขาจะอ่านไลน์ก็ไม่รู้ นะครับก็ส่งรูป ปกติไปอีกรูปหนึ่ง นะครับในคลิปวิดีโอที่ส่งไป นะครับก็ ทักทายกันตามภาษาของ อ ชาว YouTube นะครับ ก็สุดท้ายก็ หวังว่า คงจะได้ซื้อขายกันประมาณนี้นะครับ ก็เลย ต้องทำคลิปเหรียญของตัวเอง นะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันเพื่อนๆก็อาจจะได้ได้ได้รับชมเหมือนกันนั่นแหละคลิปของเขาประกาศรับซื้อเหรียญละ ห้าพัน บาทคลิปเหรียญชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่สิบปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับเหรียญนี้ก็เหมือนกันปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับหนา น้ำหนัก เกิน นะครับแม่เหล็กดูดติด ราคาประกาศรับซื้อ เขาประกาศรับซื้อเหรียญละ ห้าพัน นะครับผมผมว่านะถ้าเขาซื้อจริง ต่ำกว่า ห้าพัน ผมก็จะดูตามสภาพเหรียญผมต่ำกว่า ห้าพัน ผมก็จะขาย ขอให้เขาซื้อจริงนะครับขายแน่นอน นะครับเขาจะเอาไปขายต่อได้กำไรเท่าไหร่ก็ก็แล้วแต่เขา นะครับให้ขอให้เขาซื้อจริงเท่านั้นเองครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ